มนุษย์เงินเดือนอยากหาอาชีพเสริมสร้างรายได้เพิ่ม ช่องทางทำเงิน แต่วันนี้คุณติดตรงข้ออ้างที่ว่าไม่มีเวลา ครูอยากจะบอกว่าคำว่าไม่มีเวลาไม่มีอยู่จริงบนโลกใบนี้ มันเป็นเพียงข้ออ้างของคุณ ทุกคนมีเวลาเท่ากัน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ วันนี้ถ้าคุณบริหารเวลาของคุณไม่ได้ มันก็เหมือนกับว่าคุณบริหารการเงินของคุณได้ไม่ดี เหมือนกันค่ะ ขึ้นอยู่กับการจัดสรรนะคะ ลองแบบนี้ดู ตื่นเช้า กว่าเดิม หนึ่งชั่วโมง และนอน ช้าลงจากเดิม หนึ่งชั่วโมง สมมุติคุณตื่นตอนหกโมง ลองขยับมาตื่นตอนตีห้า คุณจะมีเวลาเพิ่มเข้ามาในตอนเช้า หนึ่งชั่วโมง และนอนช้าลง หนึ่งชั่วโมง ถ้าคุณเคยนอนสี่ทุ่ม คุณก็ลองนอนที่ห้าทุ่ม เราก็จะมีเวลาเพิ่ม สองชั่วโมงในหนึ่งวัน ทีนี้ปีหนึ่ง สามร้อยหกสิบห้า วัน คุณจะมีชั่วโมงเพิ่มเข้ามา เจ็ดร้อยสามสิบ ชั่วโมง นะฮะ เจ็ดร้อยสามสิบ ชั่วโมง แล้วลองเอา เจ็ดร้อยสามสิบ ชั่วโมงเนี้ยไปจัดสรรสิว่าคุณจะทำอะไรบ้างในการที่จะพัฒนาตัวเองในหนึ่งปีหรือในแต่ละวัน อ่านหนังสือวันละ สามสิบ นาที คุณก็ยังมีเวลาเหลืออีก หนึ่งชั่วโมงครึ่งนะคะ อ่า เราก็ลองจัดสรรเวลาแบบนี้ ถ้าคุณบอกว่าคุณไม่มีเวลา เราต้องพยายามทำตัวเองที่ นอกเหนือจากคนอื่นเขาทำ เวลาที่คนอื่นนอน เราลุกขึ้นมาทำ เวลาที่คนอื่นเขาทำ เราทำให้มากกว่าคนอื่นที่เขาทำอยู่ แค่นี้คุณก็มีเวลาเพิ่มขึ้นแล้วนะคะ ย้ำอีกครั้ง ตื่นเช้าขึ้นมาอีก แล้วก็นอนช้าลงไปอีก คุณก็สามารถเพิ่มเวลาในแต่ละวันของคุณได้วันละ สองชั่วโมง ถ้าคุณอยากได้ สองชั่วโมง แต่ถ้าคุณอยากจะ ได้มากกว่า สองชั่วโมง คุณก็ต้องทำ คือนอนให้น้อยลงนะคะ เพราะเวลาทุกคนเท่ากัน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ถ้าเรานอนให้น้อยลง เอาเวลาที่นอนของเรานั้นมาเรียนรู้มาลงมือทำ เราก็จะมีเวลาเพิ่มมากขึ้นนะคะ คนสำเร็จเขาจะนอนแค่ สี่ ชั่วโมง วันนี้คุณลองย้อนกลับไปที่ตัวคุณว่าคุณนอนวันหนึ่งกี่ชั่วโมง ลองลดชั่วโมงการนอนของคุณลง แล้วเอาชั่วโมงนั้นมาชดเชยการเรียนรู้และการลงมือทำให้มากขึ้น คุณก็จะมีเวลาเพิ่มมากขึ้น อยากสำเร็จต้องรุกเปลี่ยนแปลงตัวเอง ติดตามคลิปสาระดีๆได้ที่เพจครูปั้นครูบายครูสุกัญญา กด See First กดแจ้งเตือนเราจะได้รับข้อมูลข่าวสารดีๆทุกวัน ขอบคุณและสวัสดีค่ะ